สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาวและอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้เช่นเคย ก็ฝากติดตามนะครับ ทั้ง2ช่องทางด้วย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ เช่นเคยเรามาดูดวงครูดวงที่ 12 กันครับ ดวงครูดวงนี้ก็ถือว่าเป็นดวงครูที่น่ารักมากๆครับ ผมเป็นผู้ให้ฤกษ์คลอดของเขาเองนะครับ ดวงครูดวงนี้ก็คือเป็นดวงเรามาพูดถึงการเสริมเติมแต่งดวงชะตานะ บริเวณหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้าว่าด้วยเรื่องช่องสหัชชะ เสริมเรื่องพี่น้องหรือเพื่อน มาดูกันครับกฎข้อแรกนะเอาลัคนามาตั้งที่ราศีกัน เราไปดูว่าเขาเป็นดวงคนหรือดวงเทวดา ก็ถ้าเกิดใครดูใครเรียนใหม่ๆก็จะบอกว่าอาจารย์ดวงนี้ดวงคนนะทำไมอาจารย์ดวงเทวดา ย้อนกลับไปดูดวงครูดวงที่12นะ ในเรื่องของช่องตนุก็คือ เรื่องราวของน้องคนนี้แหละนะครับ ว่าทำไม แล้วเราจะได้ โอ้ คลิกขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างเขาเรียกว่าเรียนทีแรกอะธรรมดาธรรมดาเรากำลังจะพาคุณไปเหยียบเมฆเป็นเซียน ดังนั้นติดตามเลยนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงช่องอะไร ช่องสัจชะเพื่อนพี่น้อง นะครับ แล้วก็นับตนุกรุพะสัจชะก็นับ3นั่นแหละง่ายๆบางคนบอกว่าอาจารย์นับไม่ถูกหรอกจำแค่ว่าอยู่ช่อง3ก็พอนะครับ ดังนั้นเราก็มาดูครับราศีพิจิกนะลิ้นปีหรือแผ่นหลัง step ต่อมา step ที่3เราก็มาดูว่าอะไรอยู่ช่องสัจชะหรือช่องเพื่อนก็มีเลข1และเลข4เราก็มาดูครับว่าเลข1เลข4เพื่อนเขาญาติเขา ภรรยาเขาเป็นยังไงบ้าง ก็คือคู่มิตรคู่ทาสคู่สมบูรณ์นั่นเองก็มีเลข5เลข6และเลข7ส่วนดาวพุธล่ะมีเลขอะไรบ้างที่เป็นเพื่อนเขา ก็มีเลข2เลข6และเลข7ก่อนอื่นวิธีคิดนะง่ายๆอะไรเยอะสุดและไม่ใช่ตัวเขานะครับมีไหมตัวเขาในนี้ไม่มีเนาะ1กับ4ไม่มีดังนั้นอะไรเยอะสุดมีเลข6ครับ กับเลข7ใช้ได้ทั้ง2อันแล้วแต่เราเลยนะครับ ถ้าเรารักเพื่อนมากก็ใช้เลข6เราก็มาดูกันต่อครับแล้วเราก็มาดูว่าอาจารย์อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดน่ะในกรณีที่เลือกได้6กับ7ในมณฑลจักรวาลไม่เสียเพราะโหรวิศวะให้เลิกนะครับไม่ยากคุยแต่บังเอิญว่าดวงน้องคนนี้ ดาวเขาร้อยเรียงสวยนั่นเองแล้วเขาเป็นเด็กผู้หญิงผมก็เลยให้ลัคนาเขาอ่ะเป็นดาวจันทร์นะครับจะได้สบายจะได้ไม่ต้องลำบากแล้วก็เหลือบมาดูครับเลข6เลข7ในนี้โอ้โหบังเอิญว่าเลข7เป็นกาลี เลข6เป็นเดชนะตัดเลข7ออกไปก่อนเลยนะครับแต่อย่าลืมว่า สมมติว่าให้คุณค่าเลข6ได้ 100% เลข7ได้ 98% อันนี้ก็สุดยอดมากแล้วแหละแต่เลือกได้ก็คือเลือกดาวศุกร์นั่นเองเรามาดูกันครับดาวศุกร์ กับดาวเสาร์เหมือนเดิม บริเวณนะครับลิ้นปี่ นะครับ ดังนั้นเราใช้พระได้ใช้องค์เทพได้ใช้พระแม่ได้ใช้พระนารายณ์ได้ใช้พระแม่อุมาได้ใช้เฉพาะคนอูได้ นะครับแต่ที่นิยม เขานิยมให้แขวน วัตถุมงคลที่เป็นเกี่ยวกับอัญมณีนะครับใช้สีม่วงได้ใช้ กระจกได้ใช้ พลอยนพเก้าได้ใช้หอยสังได้นะครับดังนั้นใช้ได้หมดเลย ต่อมาบริเวณล่ะเราก็ไปดูว่าเขาเป็นดาวเทวดานะครับดาวเทวดา แล้วก็ไปดูว่าราศีไหนเอ่ยเมื่อกี้อยู่ราศีพิจิกเนาะช่องเพื่อน อยู่บริเวณลิ้นปีหรือแผ่นหลังดังนั้นอาจารย์ผมสักแผ่นหลังได้ไหมได้นะครับเราถือว่าเราเด็กคนนี้เป็นผู้หญิงเนาะออกไว้ข้างหน้าไม่สะดวกถือว่าเสื้อยกทรงเขาก็ไม่เกี่ยวตรงนี้ได้นะครับเหมือนลูกค้าของบางคนเนี่ยเขาร้อยสร้อยนะครับลงมาแผ่นหลังก็มีผมก็นานๆดีจะเห็นคนประเภทนี้นะครับ พระอยู่ข้างหลังลึกลงไปเลยเนี่ยนี่แหละคือจริงๆแล้วคนโบราณเขาสอนกันแบบนี้เช่นกันนะอย่าลืมนะครับแล้วก็ ไว้ตรงข้างหน้าได้ลิ้นปีได้ ดังนั้นได้หมดเลยจะแขวนจะสักตามอัธยาศัยของคุณเลยและที่สำคัญผมก็เน้นย้ำเหมือนเดิมว่า ที่มาที่ไปของวัตถุมงคลเนาะมาจากเกจิอาจารย์ท่านใดห้ามแตกห้ามร้าวต้องอยู่บริเวณที่ถูกต้องและคุณสามารถที่จะปลุกเสกวัตถุมงคลนั้นได้ เก่งกว่าเกจิอาจารย์ด้วยซ้ำนะครับเพราะอะไรคุณรักวัตถุมงคล มากที่สุดนั่นเองวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับที่ทุกท่านใฝ่เรียนใฝ่รู้ไปเจอกันคลิปหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ